It's just you and me, and there's nothing that nothing.
Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
Crazy in love, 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 crazy in love.
Three, two, one. Welcome to
ZeeNuNew Crazy in Love Concert.
Crazy ขอใช้คำหนูหน่อย
ฮะ
สาแก่ใจหรือยังทุกคน คอนเสิร์ตซีนุนิวที่ Impact Arena โอ้โหกรี๊ดเป็นเมโลดี้ โอ้โหตื่นเต้นมากวันนี้ โอเค สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผม
ครับ
ขอเสียงซนซนชันชัยและด้วยทีครับ
เธอจะเร็วเท่าไหร่ฉันจะเร็วเท่ากันอันตรายสักแค่ไหนเดี๋ยวก็คงได้ดีกัน
ให้เขาออกมาแล้วตอนนี้
เขาก็คือ
เกสคนแรกของเราเอง
เกสคนแรกของเรานั่นคือลูกๆลูกน้อย
อุ้ย มาแล้วเรามี
นี่
เรามีหลานแล้วนะ
คุณลูกคุณลูกซน นะครับ อ๋อ จะรีบเดินไปไหน
ค่ะแต่ เออคือติด อย่างเดียวขาสั้นไปหน่อย
นี่มี นี่มีความสามารถพิเศษอยู่ ลองแบบขาสั้นสิ
ขาสั้น
นี่ น่ารักมาก ไหนขายาวขึ้นสิ นี่ เป็นไง ลูกโซนน้องโซนของเรานะฮะหรือว่าที่แฟนๆชอบเรียกว่าผมยังงงอยู่เรียกว่าอะไรนะหนูไข่เจ๋ง
ไข่เจ๋ง
ไข่เจ๋งคืออะไรอ่ะ
ก็ตอนแรกน้องไข่นี่แต่น้องฟักออกมาแล้ว
ก็คือ feel ที่เหมือนว่าไข่เจ๊ง
เจ เจ๋ง สุดยอด
ไข่ไข่เจ๋ง
เนี่ย
หมายถึงว่าอยู่ในไข่ดีกว่าโอ้ไม่เอา เกิดมาดีกว่าลูกคุณลูก ไม่งอน
โอ้ย ดีแล้วยังไม่ต้องไปคุยหรอกนี่
งอนเหรอ โอ้โห ล้อล้อด่าดีกับป่าปีขนาดนั้นนี่ยังไม่งอนเลย โอ้โห เนี่ยไปทำสติกเกอร์มาปวดหลงปวดหลังเด้งโพกเด้งโพกเด้งโพก
ตอนนี้น้องยังพูดไม่ได้เดี๋ยวรอน้องพูดได้ก่อนอาจจะพูดได้ก็ได้นะไม่รู้เหมือนกัน รอน้องโต
เออ รอน้องโตก่อนตอนนี้น้องยังเป็นเด็ก
โอเค
ฝากคุณลูกด้วยนะฮะน้องซนนะครับผม
อืม
ก่อนที่จะไปพิสูจน์ความคลั่งนะครับผมความคลั่งรักของผมเราต้องแบบยังไงดีทุกคน อย่างเงียบสิ ยังไงดี
พูดไม่ได้
อ๋อ
ไหน
น้องซนบอกว่าเราต้องพิสูจน์กันเองก่อน
ไหนอาเฮียยื่นไมค์ไปหน่อย อย่าเพิ่ง เดี๋ยวมันคนมันไม่เดิน น้องอยู่
แป๊บนึงนะ ไม่ไม่ห้ามเลย ดูลูก
ชอบแหละดูออกครับ
ยิ้มไม่หยุดเลย ฮะอะไรอ่ะ
จะพูดอะไรสักอย่างฮะ
กอดกันเหรอ กอดกันหรือว่า มีพุงนะ
หนูว่าเรา โอ้ย
เปิดซีรีส์ทอล์กโชว์ด้วยฮะ
ลูกโซนจัง ไปเดี๋ยวพาน้องไปเดินเล่นดีกว่าแล้วเราจะมาทดสอบความคลั่งรักของซนๆและก็ซีนุนิวกันนะครับกับบทเพลงนี้เลย
ใช่
ฟังเพลงรักก็คิดว่าเป็นของเธอคิดถึงเธอไม่ไหวตอนที่เราไม่เจอ
มันใส่ feel the
ทุกอย่างที่ไม่เคยเป็นเพราะเธอเพราะเธออย่างนี้ ไม่ได้คลั่งรั เชื่อไหมนี่เป็นอะไรที่ฉันไม่เคยพบเจอเรื่องที่ฉันนั้นยังไม่เคยได้เข้าใจ แบบนี้เธอคนเดียวรู้ไหม ให้มันเอาไว้ก็ยังไม่ไหวไม่ได้ความรักไปตามเธอ
มาด้วยสิ
네 몸 자꾸 내가 힘들어 벗어날 수 없도록 네 입술을 또 훔치고 멀리 달아나봐요. 저 맘에 들어. 아무래도 네 생각에 취했나 봐. 네가 나를 잊지 못하게 지금 이 앞에서 네 몸 자꾸 내가 힘들어 벗어날 수 없도록 달아나봐요. 어떻게 넌 내 맘에 잡아둘 수 있는지 멈출 수 없어. 자꾸 내가 힘들어 벗어날 수 없도록 네 입술을 또 훔치고 멀리 달아나봐요.
Heart attack, I be when I walk the street. But I'm meant the D, I'm too I'm too deep. Baby, you know it's cool. Yeah, I'm looking good.
Cameras flashing like ooh. Hands up, Gabriela, Gabriela, hands up, Gabriela, la la. Back off on my Alegra comigo, comigo será. Sus ojos son míos, solo me calma. No, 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 no. Alegra conmigo, conmigo será. Sus ojos son míos, solo me calma. Hands up, Gabriela, Gabriela, hands up, Gabriela, la la. Back off on my Hands up, Gabriela. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
เต้นเองก็เขินเอง ลืมบอกตอนต้นคอนว่าคุณลูกค้าครับ มันเป็นแค่การแสดงนะครับ อย่าจำนุนิวในภาพนี้ไปนะครับ เอ๊ะ ไม่มีใครมาเนาะ เดี๋ยวกลับมานะ
ติดภาพได้ยังไง อันนี้เขาไม่เก็บแปลว่าจะให้ผมโชว์ต่อป่ะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอ๊ะอันนี้อันนี้ก็อยู่ในคลิปเนี่ยพี่ดนตรีก็ส่งมาโห ใครไม่ให้ภาพติดตา จำภาพหมดแล้ว เมื่อกี้หนูเต้นเป็นไงบ้างฮะ ชุดเป็นยังไง ชอบไหม ผมไม่ชอบนะ แต่ถ้าหนูชอบก็โอเค ก็ แค่รอคน มาแล้วแน่เลย มันเป็นยังไง เอ้า หนูเอา คิว อาร์ code มา
ทำไมอ่ะ
โอเคครับซื้อเสื้อผ้า
มันเป็นแฟชั่น
คือบอกที่ ที่คุยกันตอนแรก
ว่า
ว่าชุดเนี้ยหนูจะเติมให้มันปิดมากขึ้นไม่ใช่หรือ
มันแคบลงแล้วว่ามันกว้างกว่านี้อีก
จะสื่อบอกเฮียคือเมื่อวานมันกว้างเกิน
มันเลยให้มันแคบลงนิดเดียวพอ
แคบแคบ งั้น
ไม่เปลี่ยน
ไม่ต่าง แต่ก็ดีฮะหนูชอบเราก็ชอบ
Once right, get wrong, baby. Don't care if I sound crazy, but you never let me down. No, no, that's why you dance, baby. Oh, got all this time on my hands. Might as well chase the right time. So lock the door and throw out the key. Can't fight this no more. It's just you and me, and there's nothing that I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. So go ahead. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. There's nowhere we need to be. No, no, no. I'll get on my time. No one So